พี่น้องชาวราศีเมษครับในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 ดวงของท่านจะเด่นมากในด้านความรู้ความสามารถประสบการณ์พิเศษและมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีคนยอมรับแล้วก็ได้รับโอกาสต่างๆมากมายทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผลลัพธ์ความสำเร็จจะขึ้นอยู่กับตัวท่านลงมือทำแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนที่เกิดในราศีเมษในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะครับพี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตก็เข้ามาดูกันได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ สำหรับชาวราศีเมษนะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมษก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 จะมีอะไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและการแก้ไขสิ่งใดเชื่อมโยงกับสิ่งไหนบ้างสิ่งใดที่ควรระวังมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานหน้าที่การงาน จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็น Magician นะครับ Magician คือเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความรู้ความสามารถ พี่น้องชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมมีโอกาสสูงที่ท่านจะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายในอาชีพต่างๆและท่านก็จะเป็นคนที่สนใจศึกษาเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วเป็นองค์ของคนที่จะมีความสำเร็จมีความรู้มีประสบการณ์ชีวิตเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความว่าลึกลับมหัศจรรย์ หลายๆคนก็จะสนใจศาสตร์ต่างๆที่อาจจะเป็นความลึกลับแบบคนอื่นเขาไม่สนใจ แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตหรือไม่ก็นำมาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นให้คนอื่นเกิดความสนใจได้ บางคนก็นำมาเป็นสร้างเป็นอาชีพได้ด้วยนะครับถ่ายทอดเรื่องราวที่ลึกลับตื่นเต้นทั้งหลายทั้งปวงได้ดีมาก งานของท่านจะเด่นขึ้น มีความรู้ความสามารถมีองค์ประกอบที่จะได้รับความยอมรับนับถือได้รับเกียรติได้รับโอกาสจากคนอื่นนะครับนี่คือจุดเด่นที่ดีมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับตรงจุดนี้ก็จะมีเรื่องที่ควรระวังหรือว่าอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับเรื่องของ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่อาจจะมีมากเกินไป ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญต่อมาอีกคือเรื่องของ การใช้จ่ายท่านอาจจะใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยลงทุนแบบไม่คิดหรือว่าทำอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับการเงินได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีปัญหานะครับเพราะว่าเป็นดวงของคนที่ขาดความรอบคอบเอาแต่ใจตัวเองอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ ประการต่อมาครับมาดู ส่วนที่2ในเรื่องของการงานนะครับเป็น2ดาบนะครับ2ดาบคือเรื่องของการติดต่อการสื่อสารนะครับก็จะรวดเร็วขึ้นคนที่ทำงานทางด้านการใช้สื่อจะเด่นด้วยนะครับหรือไม่ก็คนที่ทำงาน ผ่านโลกออนไลน์ก็จะมีความรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับคือมีความเป็นไปได้ที่ท่านจะทำงานจากที่ใดก็ได้งานส่วนตัวอาชีพอิสระสร้างงานได้รวดเร็วขึ้นมีลูกค้าติดต่อเข้ามาตลอดแล้วก็รวดเร็วเป็นพิเศษด้วย แต่ตรงนี้ก็อาจจะมีจุดที่ควรระวังอยู่เหมือนกันนะครับคือคำว่าใจร้อนด้วยนะครับไม่รอบคอบเกิดความประมาทก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะครับนี่ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับจะตกลงจะทำสัญญา อะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้นะครับพฤษภาคมนี้ก็ต้องระวังอย่าใจร้อนขอให้ลดลงมานิดหนึ่งนะครับศึกษาไต่ตองเรียนรู้ให้ชัดเจนก่อนค่อยลงมือทำนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานนะครับเป็น4ถ้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของ การที่ท่านเกิดความรู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่รอคอยบางเรื่องนะครับเชื่อมโยงไปถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตนะครับอาจจะประเด็นความรักนะครับสิ่งที่รอเกี่ยวกับความรักชีวิตไม่ได้เป็นที่คาดหวังเท่าที่ควรนะครับเกิดความหงุดหงิดไม่พอใจอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็แนวทางนะครับต้องศึกษาต้องเรียนรู้บางครั้งสิ่งที่ได้รับสิ่งที่เกิดขึ้นมาอาจจะมีคุณค่าไม่น้อยเพียงแต่ว่าณช่วงเวลาหนึ่งท่านอาจจะเกิดความรู้สึกที่น้อยเนื้อต่ำใจหงุดหงิดจนมองไม่เห็นสิ่งนั้นว่ามีคุณค่าก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินสำหรับชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น6ถ้วยนะครับการเงินสะพัด ได้เงินมานะครับใช้จ่ายคล่องเหลือเกินนะครับพี่น้องชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับคือได้เงินมาก็ใช้จ่ายออกไปแถมยังมีลักษณะของคนใจสปอร์ตชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นธุระของคนอื่นเกี่ยวกับการเงินมากเป็นพิเศษด้วยนะครับแม้ว่าท่านจะได้รับเงินมาจำนวนไม่น้อยแต่ว่าก็จะหมดไปเพราะคนอื่นมากเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับบางคนก็ยังดีนะครับสร้างบุญสร้างกุศลเป็นสะพานของการบุญด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น9ถ้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของการที่ท่านจะมีกิจกรรมเยอะเป็นพิเศษในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะนะครับก็จะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังนะครับส่วนที่ดีก็อาจจะมีเรื่องของการงานนะครับร่วมงานกันเป็นหมู่เป็นคณะได้งานสังสรรค์นี่ก็มีเรื่องที่ควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็การสร้างงานสร้างอาชีพหรือไม่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็ต้องระวังปัญหาการเงินที่อาจจะมีคนอื่นทำให้เสียทรัพย์ได้ง่ายด้วยนะครับก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดใน ราศีเมษนะครับในส่วนของการเงินเป็น2ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความเข้าใจที่มีต่อกันนะครับในการที่จะสร้างสิ่งใดๆก็ยังมีโอกาสนะครับความเข้าใจการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับไว้ วางใจกันนะครับก็จะเป็นประเด็นสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้รับโอกาสที่ดีพัฒนาไปด้านอื่นได้เริ่มต้นอาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือไม่บางคนก็ยังมีแนวโน้มที่จะพัฒนาความรู้สึกด้านอื่นๆตามมาด้วยทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษ เส้นทางความรักในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Hermit นะครับ Hermit คือความเป็นนักบวช จิตใจนะครับในช่วงพฤษภาคมนะครับท่านอาจจะไปศึกษาเรียนรู้ ธรรมะนะครับปฏิบัติตัวเองเข้าวัดสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นดวงของคนที่จะมีความสงบ พอมีความสงบทางด้านโลกภายในนะครับโลกภายนอกก็อาจจะยังเป็นเรื่องที่รองลงมานะครับความรักก็อาจจะยังต้องให้เวลาศึกษาเรียนรู้นะครับคนที่รอคอยความรักก็อาจจะไปเจอคนที่มีอายุมากๆนะครับหรือไม่คนที่ ศึกษาด้านอื่นมากกว่าที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของความรักนะครับคนที่กำลังคิดจะมีความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับต้อง รู้จักคำว่าใจเย็นๆและรอคอยนะครับเพราะบางทีคนที่ท่านกำลังคบอยู่นะครับอาจจะมองไปทางด้านอื่นนะครับเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพพัฒนาอะไรที่มันมีความมั่นคงทางด้านอื่นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น10ถ้วยนะครับองค์ประกอบของคนที่จะได้รับความสมหวังยังมีนะครับคือมีความเข้าใจที่ดีต่อกันมีความสุขมีความสำเร็จเพียงแต่ว่าเริ่มต้นเข้าใจแล้วท่านก็จะมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับอดทนรอคอยใจเย็นๆนะครับบางคนก็จะมองไปถึงงาน บุญกุศลงานมงคลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับถ้าไม่มีตัวแปรตรงจุดนี้ชีวิตของท่านก็จะราบรื่นนะครับในเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับ ประเด็นความรักมีปัญหานะครับที่ต้องพูดถึงเพราะว่าบางทีท่านก็จะเจอคู่แข่งบางทีก็จะเจอคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักหรือไม่ก็จะมีการปกปิดข้อมูลบางเรื่องบางอย่างด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านอาจจะเจอนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีความรักในช่วงเดือนนี้คบกับใครขอให้รอบคอบตรวจสอบที่ไปที่มาว่าโสดจริงหรือไม่นะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่ 4 คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการแก้ไขแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น2ไม้เท้านะครับเรื่องของอนาคตเรื่องของโอกาสเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับมีโอกาสดีในเรื่องของอาชีพการงานที่ท่านจะได้งานใหม่หรือไม่คนที่ทำงานอยู่แล้วก็จะมีอาชีพเสริมอาชีพสำรองเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของการที่จะมีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับอันนี้เป็นเรื่องโอกาสที่ดีเรื่องของการเงินก็เริ่มมีรายรับรายได้ผลกำไรก็จะดีขึ้นมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับส่วนประเด็นความรักนะครับรอนะครับรอแบบใจเย็นๆและท่านก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความรักได้อยู่พอสมควรนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของแนวทางชีวิตนะครับเป็น7เหรียญนะครับเรื่องของการเงินบริหารใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังนะครับในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีทั้งรายรับมีทั้งรายจ่ายมีการลงทุนมีอะไรต่างๆเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นคนที่รู้ค่าของเงินคนที่มีการจัดการวางแผนที่ดีท่านก็จะผ่านอุปสรรคในเรื่องของการเงินได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาถ้วยนะครับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางทีก็อาจจะมีปัญหานะครับเหนื่อยหน่ายท้อแท้เหมือนจะหมดกำลังใจนะครับก็อย่าลืมนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เรียนรู้พัฒนามีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคได้นะครับบางทีก็หดหู่นิดนึงหมดกำลังใจด้วยนะครับเหนื่อยหน่ายกับเรื่องบางเรื่องนะครับแต่ยังมีโอกาสที่จะผ่านนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ เป็นไพ่เพิ่มเติมในแนวทางการพยากรณ์สำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษนะครับเป็น The Fool นะครับบรรยากาศนะครับเริ่มต้นด้วย Magician นะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย The Fool นะครับ The Fool คือการเดินทางการพักผ่อนกิจกรรมเสริมความสนุกสนานงานก็เป็นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ใช้จ่ายเงินเมื่อเติบความรักยังไม่ลงตัวนะครับนี่คือโอกาสแนวทางที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในเดือน พฤษภาคมพุทธศักราช 2567 นะครับเรื่องที่1คือเรื่องของการงานงานของท่านมีโอกาสที่จะโดดเด่นมีความสำเร็จมีคนยอมรับใน เรื่องของผลงานนะครับสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีเยี่ยมมีโอกาสใหม่ๆคือพุ่งสู่จุดที่มีคน ให้เกียรติท่านเป็นคนมีชื่อเสียงได้สบายๆนะครับมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักคิดเป็นศิลปินเป็นคนที่ทำงานอิสระได้โดดเด่นมากนะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านจะทำหรือไม่ทำนะครับบางคนก็อาจจะมีความรู้พิเศษด้านหนึ่งแต่เวลาทำงานจริงๆกลับไปทำอีกด้านหนึ่งโดยที่ใครๆก็ไม่รู้เหตุผลส่วนตัวนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเรื่องของการงานนะครับก็จะเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นขอให้ลงมือทำแล้วท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับจุดที่อาจจะอ่อนไหวอ่อนแอนะคือเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปก็อาจจะเป็นผลเสียได้นะครับเพราะว่าบางทีคนอื่นเตือนไม่ยอมฟังนะครับก็จะเกิดผลที่เป็นด้านไม่ดีก็เกิดขึ้นได้นะครับการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับการงานค่อนข้างรวดเร็วขึ้นโดยเฉพาะทางด้านโซเชียลสื่อออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพราะว่าใจร้อนก็อาจจะส่งผลกระทบเกิดความเสียหายได้นะครับเรื่องของการเงินนะครับมีรายรับที่ดีรายได้หมุนเข้ามาตลอดมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องของการเงินด้วยนะครับมีกิจกรรมที่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากการพบปะกับผู้คนการสังสรรค์หรือไม่ท่านก็อาจจะมีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่ายแบบช่วยเหลือคนอื่นแบ่งปันคนนั้นคนนี้นี่เรื่องของการที่ท่านจะต้องรับผิดชอบใช้เงินจำนวนเยอะขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ เรื่องของความรักนะครับค่อยเป็นค่อยไปศึกษาเรียนรู้นะครับบางคนก็ต้องรอคนรักมานานๆนะครับก็ต้องรอด้วยใจเย็นๆนะครับโอกาสของท่านที่จะเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของความรักก็มีนะครับบางทีก็มีใครบางคนปกปิดความรักเข้ามาแทรกในเรื่องของความรักทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากลำบากใจด้วยทำให้มีความทุกข์มีความเครียดนะครับต้องเอาธรรมะเข้าข่มนะครับในการที่จะผ่านอุปสรรคทางด้านนี้โอกาสความรักต้องศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจังนะครับว่าคนนั้นเป็นใครนะครับโสดหรือไม่โสดนะครับมีอะไรที่ปกปิดกันหรือเปล่านะครับก็ต้องดูดีๆนะครับส่วนเรื่องของแนวทางชีวิตนะครับท่านจะเริ่มต้นการงานได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานมีโอกาสใหม่ๆมีตำแหน่งมีการที่จะมีอาชีพเสริมเข้ามาตลอดนะครับการเงินก็มีรายรับที่ดีขึ้นมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยตลอดแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องวางแผนจัดการดีๆเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นลงทุนไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรนะครับขอให้ศึกษาดีๆรอบคอบนิดหนึ่งบางทีก็จะมีปัญหาเรื่องของรายจ่ายที่มันมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้เรื่องของการที่ท่านจะเจอปัญหาบางทีก็ท้อแท้เหนื่อยหน่ายกับเหตุการณ์บางอย่างนะครับก็อย่าลืมนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วท่านก็จะพบทางออกนะครับกิจกรรมเสริมในช่วงเดือนพฤษภาคมค่อนข้างจะเยอะนะครับอาชีพก็จะเด่นสำหรับคนที่มีอาชีพอิสระอาชีพเกี่ยวกับความเพลิดเพลินความสนุกสนานการสื่อสารการพบปะกับผู้คนเด่นมากนะครับความรักยังไม่ลงตัวรอคอยเรียนรู้หรือไม่ก็กำลังเปลี่ยนแปลงความรักนะครับรายจ่ายยังเยอะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บอกเล่าสู่กันฟังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่ท่านจะประสบผลสำเร็จก็ยังมีนะครับจะมีความมั่นคงหรือว่าการงานเด่นขึ้นเป็นพิเศษนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและการแก้ไขนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังพอสมควรนะครับรูปแบบการพยากรณ์ก็ใช้ไพ่ทาโร่เป็นการให้คำแนะนำพยากรณ์นะครับก็อยู่ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ